สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ VI Station สถานีคนรักการลงทุนเน้นคุณค่า วันนี้มาดูหุ้นแบรนด์ไทยระดับโลก อย่าง CBG คาราบาวกรุ๊ปผู้นำเครื่องดื่มชูกำลังที่กำลังเดินเกมส่งออก และฟื้น Margin จากต้นทุนที่คลายลง คำถามเดียวของคลิปนี้คือ ควรซื้อเลยไหม หรือรอสะสม ผมสรุปให้ครบ ทั้งธุรกิจ ตัวเลข จุดแข็ง ความเสี่ยง และแผนเข้าออกใช้งานได้ทันที เริ่มจากตัวธุรกิจ CBG รายได้หลักมาจากเครื่องดื่มชูกำลังคาราบาวแดง เสริมด้วยเครื่องดื่มชนิดอื่น เบียร์ และธุรกิจบรรจุภัณฑ์ขวดแก้วภายในเครือ สิ่งสำคัญคือ บริษัทมีโรงงานและระบบผลิตเองจำนวนมากทำให้ควบคุมต้นทุนและคุณภาพได้ดี จุดเด่นที่ทำให้ต่างจากคู่แข่งคือ สัดส่วนส่งออกที่กระจายหลายภูมิภาค ทั้งยุโรป เอเชีย และตะวันออกกลาง เมื่อค่าเงินบาทอ่อน ผลเชิงบวกจะสะท้อนทั้งรายได้และ Margin ภาพรวมมูลค่าในตลาดตอนนี้ ราคาหุ้นยังต่ำกว่า peak เดิม ขณะที่ตัวคูณประมาณ PE 18-20 เท่า ไม่ถูกแต่ไม่แพง เมื่อเทียบคุณภาพ Brand และ ROE ที่มากกว่า 20%ส่วน PBV ราว 3 เท่า สะท้อนพรีเมียมของ Brand และความสามารถทำกำไร ด้านเงินปันผลอยู่ราว 2-3%จึงเหมาะกับนักลงทุนที่โฟกัสการเติบโตมากกว่ารายได้ปันผล จุดแข็งหลักของ CBG มี 4 ข้อ 1. Brand แข็งแรง มีฐานผู้ดื่มซ้ำสูง ทำให้รายได้สม่ำเสมอ และขยายตลาดได้ต่อเนื่อง 2. ส่งออกเป็นเครื่องยนต์สำคัญ ความต้องการในตลาดต่างประเทศยังดี เมื่อเงินบาทอ่อนจะช่วย upside กำไร 3. โครงสร้างต้นทุนเริ่มผ่อนคลาย โดยเฉพาะน้ำตาลและอลูมิเนียม ทำให้ Gross Margin ฟื้นตัว 4. มี In-house Packaging และลายผลิตของตนเอง ช่วยคุมคุณภาพและต้นทุนได้ดีกว่าคู่แข่งจำนวนมาก ความเสี่ยงก็ต้องมองตรงไปตรงมา การแข่งขันในหมวดเครื่องดื่มชูกำลังรุนแรง ต้องใช้ค่าโฆษณาและโปรโมชั่นต่อเนื่อง หากเร่งขยายตลาดบางช่วงกำไรระยะสั้นอาจถูกกด นอกจากนี้ CBG ไม่ใช่หุ้นที่เน้น yield ดังนั้นผู้ที่ต้องการกระแสเงินสดจากปันผลอาจไม่ตอบโจทย์ และสุดท้ายการเติบโตในต่างประเทศต้องใช้การลงทุนจริงจัง การบริหาร Brand และช่องทางจำหน่ายต้องทำให้สม่ำเสมอ แผนการเทรดและการลงทุนที่ทำตามได้ทันที แนวโน้มกราฟอยู่ในโหมด Sideway Up แนวรับน่าจับตา 58-60 บาท แนวต้านใกล้ 68-70 บาท หากราคายืนเหนือแนวต้านพร้อม volume มีโอกาสเปิดรอบไต่ระดับใหม่ กลยุทธ์คือ ทยอยสะสม 58-62 บาท ไม่ไล่ราคา ตั้งเป้า 72-78 บาท ในกรอบ 6-12 เดือน และตั้งจุดทบทวนสมมุติฐานที่ต่ำกว่า 55 บาท หรือเมื่อค่าใช้จ่ายการตลาดเพิ่ม แต่ยอดขายไม่เร่งตาม ถึงเวลาตอบคำถามใหญ่ ควรซื้อเลยไหม สรุปสั้นชัด ซื้อได้ Buy หรือ Accumulate แต่ยังไม่ถึงขั้นซื้อด่วนที่สุด เหตุผลคือ โครงสร้างแบรนด์แข็ง Margin ฟื้นจากต้นทุนลด และการส่งออกช่วยหนุนเติบโต หากรับความผันผวนจากค่าใช้จ่ายการตลาด และการขยายต่างประเทศได้ การถือ 6-18 เดือน เพื่อให้แผนส่งออกและ Margin เดินหน้า มีโอกาสเก็บผลตอบแทนทั้งส่วนต่างราคา และปันผลพอสมควร หากมองหาแนวทางคัดเลือกหุ้นแบรนด์ไทยที่ไปไกลต่างประเทศ ฝากติดตาม VI Station กดกระดิ่งไว้ แล้วคอมเมนต์หุ้นที่อยากให้เจาะลึก ผมจะสรุปให้แบบสั้น กระชับ และใช้ตัดสินใจได้ทันทีครับ